เรื่องของสินค้าราคาแพงนะครับ <coughs> โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอาหารจานด่วนทั้งหลายก็ดูจะเป็นประเด็นร้อนที่ผู้คนตอนนี้เรียกว่าร้องกันระงมทีเดียวนะครับแล้วก็แม้กระทั่งการสำรวจ ของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะหรือว่ากรุงเทพโพลที่เรารู้จักกัน ล่าสุดนี้ได้ไป สำรวจดัชนีความเสี่ยงของคนกรุงเทพ ในยุคปัจจุบันนะครับก็ปรากฏว่า จากคะแนนเต็ม 10 นั้นตอนนี้คนกรุงเทพรู้สึกว่ามีความเสี่ยง ในด้านค่าครองชีพและก็ปัญหาหนี้สินเนี่ยสูงที่สุดนะครับ 6.75 คะแนนนะถือว่าเป็นสิ่งที่คนกรุงเทพวิตกกังวลและเห็นว่าเป็นความเสี่ยงที่สุดนะส่วนรองลงมาก็จะเป็นความรู้สึกความเสี่ยงทางด้านการเมือง นะในเรื่องชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ด้านภัยธรรมชาติและก็โรคระบาดร้ายแรงนะจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแม้กระทั่งเรื่องภัยธรรมชาตินะปัญหาอุทกภัยที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปยังมีความรู้สึกว่าเป็นความเสี่ยงที่น้อยกว่าเรื่องปัญหาค่าครองชีพ แล้วก็เรื่องหนี้สินที่ประชาชนกำลังประสบอยู่นะครับแล้วถ้าเรามาดูรายงานของราคาสินค้า นะที่คาดกันว่าจะมีการปรับขึ้นราคาในปี 2555 นี้ในหมวดต่างๆนะครับก็มีผู้ไปทำสำรวจนะโดยเฉพาะ ทางคุณอภิรักษ์โกษโยธิน จากพรรคประชาธิปัตย์เองก็ไปสำรวจ รายการสินค้า 42 รายการแล้วขณะเดียวกันสื่อ นะ บางสำนักนั้นเนี่ยก็ไปรวบรวมนะครับ ว่าสินค้าจำเป็นกับการครองชีพทั้งหลายนะสินค้าบริโภคสินค้าอุปโภค นะภาคขนส่งก็ดีหรือว่าภาคพลังงานก็ดีเนี่ยมีการขยับปรับตัวกันอย่างไรในปีนี้นะครับก็จะขอยกเป็นตัวอย่างนะครับว่าที่เช่นข้าวถุงนั้น ก็มีแนวโน้มว่าราคาจะปรับขึ้นเนี่ย 5-10% นะอาหารบริโภคในบ้านเนี่ยจะขึ้น 12.34% อาหารบริโภคนอกบ้านนะบรรดาอาหารจานด่วนทั้งหลายเนี่ยยังจะขึ้นราคาต่ออีกนะครับ 5.4% นะเครื่องปรุงรส 12.2% เครื่องดื่มแม้ว่าจะไม่มีการปรับราคาเพราะว่าการแข่งขันคงจะสูงนะครับแต่ว่าก็จะมีการลดขนาดและปริมาณลง นะรวมทั้งผงซักฟอกแชมพูกระดาษชำระนะซึ่งปกติแล้วก็จะมีการโปรโมชั่นกันตอนนี้ก็คงจะต้องตัดงบในเรื่องการโปรโมชั่นลงเพื่อที่จะลดต้นทุนของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ยังมีภาคขนส่ง นะก็มีรายงานข่าวว่า รถบขส.รถร่วมบขส.นี่ก็จะมีการปรับราคาขึ้น จากการที่ราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลแล้วก็น้ำมัน ก๊าซ NGV รวมทั้ง LPG มีการปรับราคาขึ้นไปนะครับก็จะเสนอปรับราคา 3-6 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับรถ2แถวก็จะปรับขึ้น2บาท50 สตางค์ตลอดสาย มินิบัสปรับอากาศจะขึ้น 3-11 บาทต่อระยะ มินิบัสไม่ปรับอากาศก็2บาทตลอดสายแท็กซี่นี่เห็นว่าจะพยายามต่อรองให้ระยะราคาเริ่มต้นนี่เริ่มต้นที่50 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะปรับราคาเรือข้ามฟากก็จะปรับราคา พลังงานนี่ชัดเจนนะครับเพราะว่าราคาในขณะนี้ NGV ก็ปรับขึ้น50 สตางค์วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ก็จะปรับขึ้นอีก50 สตางค์นะครับส่วน LPG ก็จะขึ้น75 สตางค์หลังจากที่เมื่อวันที่ 16 มกราคมก็มีการขึ้นกันไป NGV 50 สตางค์และ LPG 75 สตางค์นะครับ มาตรการที่จะช่วยดูแลเรื่องของค่าครองชีพโดยเฉพาะเรื่องอาหารจานด่วนนะครับข้าวแกงริมทางที่ประชาชนจะต้องใช้ เป็นแหล่งในการยังชีพประจำวันกันนั้นในขณะนี้ก็มีเสียงบ่นกันมากนะครับว่าราคาอาหารขั้นต่ำสมัยก่อนนั้น25 บาท 30 บาทพอจะหารับประทานกันได้นะครับสำหรับข้าวราดแกงอาจจะมีไข่ดาวก็เพิ่ม5 บาท 7 บาทแต่ตอนนี้นี่ราคาขั้นต่ำ35 บาท 40 บาท ถ้ามีไข่ดาวไปด้วยนี่ก็ไข่ดาวก็ฟองละ10 บาทแล้วในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นมาตั้งแต่ช่วงที่มีมหาอุทกภัยนะครับน้ำท่วมสินค้าขาดแคลนพ่อค้าแม่ค้าก็ขอ ความเห็นใจจากผู้บริโภคขอปรับขึ้นราคาปรับกันขึ้นมาตั้งแต่ครั้งนั้นจนถึงครั้งนี้ราคาวัตถุดิบปรับลดลงไปแล้วราคา ของพ่อค้าแม่ค้านะครับข้าวแกงอาหารจานด่วนทั้งหลายไม่ปรับลงปัญหาก็คือว่าแล้วชาวบ้านจะยังชีพกันอยู่อย่างไรนะครับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มีแนวคิดนะฮะว่าในขณะนี้ชั้นต้นเองก็คงจะต้องไปศึกษาดูว่าโครงสร้างต้นทุนของผู้ประกอบการวัตถุดิบต่างๆนั้นจริงๆแล้วต้นทุนเป็นอย่างไรถ้าหากว่าราคาที่ขายและตั้งกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะอาหารจานด่วน40 บาท 35 บาทนั้นสูงเกินไปก็อาจจะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายประกาศเป็นราคาแนะนำนะครับยังไม่ถึงขั้น ใช้มาตรการ ประกาศเป็นราคาควบคุมนะครับเพราะว่าแหมข้าวแกงหรือว่าอาหารประเภทนี้ไปประกาศราคาควบคุมก็คงจะบริหารจัดการกันยากเย็นเต็มทีนะครับเพราะว่าก็เป็นธุรกิจประเภทใครใครค้าค้าใครใครขายขายอยู่แล้วนะฮะค่อนข้างจะเป็นการแข่งขันที่เสรีอยู่นะแต่ว่าแนวทางหนึ่งที่พอจะ มีผล แล้วก็น่าจะช่วยบรรเทา ให้กับผู้บริโภคได้พอสมควรนั้นก็อาจจะต้องมีการปัดฝุ่นโครงการร้านข้าวแกงธงฟ้านะแล้วก็ถ้าจำนวนไม่เพียงพอทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เองก็คงจะต้องไปแสวงหาแนวร่วมนะครับที่เรียกว่าเป็นมิตรธงฟ้า ก็คือผู้ประกอบการที่ขายอาหารจานด่วนทั้งหลายที่พร้อมจะเข้าร่วมโครงการนะครับสามารถที่จะขายอาหารในราคาที่เป็นธรรมมากขึ้นราคาต่ำกว่าที่มีการขายกันอยู่ในขณะนี้นะครับอาจจะเริ่มต้นที่25 บาท 30 บาททั้งนี้ก็เพื่อช่วยผู้บริโภคนะครับ ทางกรมการค้าภายในก็บอกว่าถ้ารวมร้านอาหารธงฟ้าและก็ร้านมิตรธงฟ้า ก็อาจจะได้ถึง 8,000 ร้านถ้า 8,000 ล้านทั่วประเทศนี่ก็ถือว่าคงจะช่วยผู้บริโภคกันได้อย่างมากทีเดียว เรื่องของอาหาร ที่เป็นอาหารจานด่วนทั้งหลายการจะมีมาตรการเข้าไปแทรกแซงอะไรต่างๆนี่ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากลำบาก นะส่วนใหญ่แล้วก็คงจะต้องอาศัยการปรับตัวของประชาชน นะจะต้องประหยัดจะต้องหาช่องทางที่จะ มี การใช้จ่ายนะที่ในที่สุดแล้ว เราก็คงจะต้องประคับประคองกันไปแล้วก็ทางราชการถ้าจะช่วยเหลือก็คงจะช่วยเหลือได้ ไม่มากนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาแล้วก็ในขณะนี้ ก็ได้มีการดำเนินการกันไปแล้วก็คือเรื่องของค่าแรงนะครับที่จะต้องมีการปรับให้ทันกับค่าครองชีพที่มีการปรับสูงขึ้นไปนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องสินค้าราคาแพงที่ก็เป็นปัญหาร้อนอีกเรื่องหนึ่งในขณะนี้ไปพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ
การโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com